สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่า ป๊าดสาดเต็มหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าสถานที่ครับ อาจจะจุคนได้น้อยนะครับวันนี้ วันนี้งานฟรีนะครับนี่ วันนี้งานฟรีนะครับ โอ้ยไปโหลดลูกเอ้ย
นอนมาเบิดคืนยังมันนอนอยู่
โอ้แดดแดดแดด มันสิมีหมองอยู่บ่คน คือดาวัน คนมันสิมีหมองอยู่ติ
ที่แคบแคบเนี่ย
โอ้
จ้าแม่มาปูตะหกโมงเช้านะ
โอ้มาปูตะ6 โมง
โอ้ยเอฟซีฟันพันแท้เด้อนี่เด้อ
งานฟรีบ่นี่
จ้าพี่จ้า
สิมีหมองอยู่บ่ล่ะหมู่เฮามื้อแลง
จ้ามวนคักมื้อแรกมวนรวมโอ้ยรถดีไปพูดนี่ล่ะไปเบื้องนั่นเบื้องนั่น
อาทายคอยแน่คอยเห็นเจ้าอยู่
สิมีหมองอยู่บ่ล่ะมื้อแลง
มื้อแรกสิมีหมองนางบ่
แคบเนาะ
เดินกว้างอยู่
โอ้ยบ่กว้างดอกซ้ำนี่
แม่สถานที่มันแคบแดดจ้า
เวทีก็ฮอด เวทีก็ฮอดพี่ละ
เวทีก็สิพี่ละฮอดรถท้ายรถพี่บ่า
ฮอด ฮอดฮอด
อู้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
โอ้
มาพี่น้องครับ
พี่น้องฟังใส่กันจะมาหลายอยู่เหรอ
จ้า พี่น้องบ้านฟังใต้กำลังมาแล้วตอนนี้
ที่ฮอดตาแดงจ้า
กำลังขวามาจ้า
นี่ครับพี่น้อง
แม่
กับประมาณนี่ล่ะฮอดพี่ละ ครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องมาปูสาดนี่ บรรยากาศสดๆนะครับผม บรรยากาศครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆครับ ป๊าด FC พู้นครับแม่น้ำโขง รถหกล้อมีหม้องจอดเนาะ รถบัสอีกสี่คัน แต่ว่าก็ ดีครับ โอ้ ฮ้อนฮ้อน แดดแดดแดด อ้า บักเงาะนอนแล้ว คนเป็นตาหลายเนาะมื้อแลง
โอ้มาอันหลายเลย ยิงก็มาแล้ว
อยู่ไสอะ
อยู่ สีข้างในครับ เพิ่นไปนั่นอยู่
บรรยากาศบรรยากาศ ให้ไปจอดไสดาวัน
เอาหันละพ่อ
มันคือแดดแท้
เอาหันละเป็นยับประมาณ เอาผู้ใดเนี่ย งอหน่อย
เหงือดไหล พี่น้องมาม่วนนำกันเด้อมื้อแลงครับผม บรรยากาศสดๆนะครับผม อุ้ยพุ่น แดดคักแดดแน่ บ้านโพนสา อันนี้มันขึ้นอำเภอหยังครับ ท่าบ่อบ่ อ๋อ ท่าบ่อเนาะ ฮ้อนคักพี่น้อง แดดฮ้อนคัก ฮ้อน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  ครับพี่น้อง นี่สถานที่ตั้งเวทีนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยครับ ตั้งเวทีนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปาย สู่ผู้สู่คน ตาวัน เอารถเข้าไปทั้งผู้รถ ไปหาโฮมจอด เข้าฮ่มแหน่เด้อ เข้าฮ่มแหน่ เข้าฮ่มแหน่ มันสิเป็นลม บ้านโพนสา อำเภอท่าบ่อ นะครับ ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังทยอยกันมา อุ้ย ฮ้อน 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 รถบัสห้าคัน รถหกล้ออีก 10 รถหกล้ออีกเกือบ 20 คัน
รถหกล้อ 17 13 คัน
สวัสดีครับ กำลังหาเบิ่งหม่องจอดรถอยู่
จอดอยู่ทางพุ้นนะคะ
บ่
ค่ะ มันมีหลายหม่องอยู่
พวกรถบัสรถหยังเนาะ
พุ้นแหละ พุ้นแหละ ทางพุ้นละหลายอยู่ค่ะ ไปทางริมข้างถนนค่ะ เพราะว่ามันแคบ บ่มีหม่องจอด
รถหกล้อ 17 คัน รถบัสสี่ รถศิลปินอีกเกือบ 30 คัน ต้องให้ทางเจ้าภาพหาที่ว่างๆ ให้นำครับ แต่ว่ารถหกล้อมันอยู่ข้างในนี่ประมาณห้าหกคัน
ช่องเดียว
เอา
เดี๋ยวเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ขอมีทางเดินครับ ไม่เป็นไร
โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ